สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันแล้วนะครับผม วันนี้ผมมาเปิดแผงพระที่ใหม่นะครับตอนนี้ มาอยู่อู่ซ่อมรถนะครับ ช่วงนี้ว่างงานนะครับมาอยู่ อู่ซ่อมรถกับลูกพี่นะครับผม มาอุดหนุนได้นะครับมาซ่อมรถแล้วก็มาเช่าพระผมด้วยนะผม อยู่แถวสะพานแดงนะครับ ซอยอะไรไม่รู้นะ พี่ๆท่านใดอยู่แถวนี้ก็แวะมาดูได้นะครับ นี่ ซ่อมมอไซค์ครับซ่อมหมดนะครับทุกระบบซ่อมโครงซ่อมเครื่องได้หมดนะครับ อาชีพหลักของผมคือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับมาอุดหนุนด้วยนะครับ <laughs> เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับเติมลมนะครับผม นี่อาจารย์ผมนะครับอาจารย์ช่างฝีมือนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับนี่ผมเปิดแผงอยู่ตรงนี้นะครับ มาอุดหนุนผมด้วยนะผมนี่ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนก็ inbox มาได้นะครับ หรือว่าจะมาดูได้ นะครับ เป็นอู่ซ่อมรถนะครับนี่ ซ่อมไปหลายคันแล้วครับตอนนี้ ล้างรถก็มีนะครับบริการล้างรถใหญ่รถเล็กนะครับ แต่รถตู้ทึบไม่ได้นะครับเข้าบ้านไม่ได้นะผม อุปกรณ์ครบครับนี่ไม่ต้องกลัว ที่งัดยางคุณภาพดูครับ หรือจะโมรถแรงก็ได้นะครับที่นี่รับหมดนะครับ นี่ เดี๋ยวพามาดูก่อนว่าอยู่ตรงไหน นี่ ล้างมอไซค์80ซ่อมด้วยนะครับ นี่พี่ๆท่านใดอยู่แถวสะพานแดงนะครับ เข้ามาได้นะครับ มาอุดหนุนผมด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูทีครับ ว่ามีหลวงพ่ออะไรมั่ง ใครสนใจจะ inbox หรือว่า แวะเข้ามาดูได้นะเพราะว่าช่วงนี้ เอามาหมดครับชุดเต็มครับผม ใครอยากส่ององค์จริงมาเลยครับ นี่ ย่อยบ้างหลักบ้างนะครับ แท้บ้างนะครับ ถ้าไม่แท้ต้องดูเอาเองนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นพระอะไรนะครับ หรือว่าผมจะไปเปิดแผงที่ไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้ถ้าพูดถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ผมด้วยนะครับนี่ อย่าลืมกดกระดิ่งครับจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไปนะผม คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ